ต๊ะบอยสเก๊าท์อวดภาพแรกของลูกสาว เรียกได้ว่าทำเอาคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงถึงกับตื้นตันและดีใจสุดๆไปเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มต๊ะบอยสเก๊าท์นักร้องสุดหล่อยุค 90 ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นได้ออกมาประกาศว่าภรรยานั้นกำลังตั้งท้องลูกคนแรก หลังจากที่พยายามมานานถึง 10 ปีจนในที่สุดเจ้าตัว ก็ได้ของขวัญล้ำค่าที่สุดในชีวิต หลังจากที่หนุ่มต๊ะได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวภาพแรก เมื่อภรรยาคลอดลูกสาวโดยได้ระบุว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่มีค่าที่สุดในชีวิตเลยครับ ได้ยินเสียงคำแรกพ่อนึกว่าลูกเป็ดมาเกิด เสียงคล้ายพ่อมากขอให้เสียง เหมือนพ่อนะคะลูกสาวชีวิตใหม่ของครอบครัวเรามาแล้ว พ่อจะปกป้องหนูด้วยชีวิตของพ่อ ขอให้หนูเป็นที่รักของทุกคน และขอให้หนูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำคัญที่สุดคือขอบคุณคุณภรรยาสุดที่รัก ที่มอบของขวัญสุดพิเศษนี้ให้พ่อต๊ะนะครับ ขอบคุณที่ดูแลลูกสาวเรามาอย่างดีที่สุด น้องแข็งแรงมากๆ เพราะแม่บำรุงมาอย่างดี สุดท้ายนี้ขอฝากลูกสาวให้เป็นที่รักของทุกท่านที่ผมรักนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มีให้ครอบครัวเรามาโดยตลอด น้องน่ารักและแข็งแรงมากครับ #รักใสๆหัวใจสามดวง ซึ่งต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเห็นภาพนี้แล้วก็อดที่จะยิ้มกับความน่ารัก และอบอุ่นกับครอบครัวนี้ไม่ได้จริงๆล่ะค่ะ